ครับถัดไปนะครับ หัวข้อต่อไป ที่เราเรียนก็คือองค์ประกอบในการเชื่อมไฟฟ้านะครับ ซึ่งมีความสำคัญอย่างยิ่งนะครับองค์ประกอบแรกก็คือ การเลือกลวดเชื่อมให้เหมาะสมกับลักษณะชิ้นงานเราก็ดูลวดเชื่อมของเรา ระหว่างลวดเชื่อมนะครับ 2.6 มิลกับ 3.2 นะครับต้อง วางขวางต้องดูลักษณะลวดให้เหมาะสมกับชิ้นงานของเราด้วยแล้วก็ดู อะไรอีกครับชิ้นงานขนาดชิ้นงานก็ควร ให้มีความเหมาะสมนะครับว่าจะใช้โลหะชิ้นงานชนิดใดนะครับ นอกจากโลหะชิ้นงานแล้วก็ดูความหนาของชิ้นงานทั้งสองอย่างเป็นองค์ประกอบสำคัญนะครับกระแสไฟแล้วก็ลักษณะของรอยบากต่างๆนะครับ และก็อื่นๆที่มีความสำคัญนะครับก็คือองค์ประกอบแรกการเลือกลวดเชื่อมให้เหมาะสมกับลักษณะของชิ้นงานนะครับ ครับองค์ประกอบในการเชื่อมถัดไปนะครับก็คือ การปรับกระแสไฟให้เหมาะสมกับลักษณะของชิ้นงานทดลองเทิร์สนะครับ การปรับกระแสไฟให้เหมาะสมกับลักษณะของชิ้นงานนะครับ ถ้าต้องการเพิ่มกระแส ให้หมุนตามเข็มนะครับ ถ้าต้องการ ลดกระแส เราก็ต้องทำการหมุนทวนเข็มนะครับ ระหว่างที่เพิ่มกระแสหรือลดกระแสให้ปิดสวิตช์ทุกครั้งนะครับเมื่อปรับกระแสไฟได้ เราก็ทำการเปิดสวิตช์นะครับ นี่ก็คือขั้นตอน การเลือกกระแสที่เหมาะสมนะครับ ครับ หัวข้อต่อไปก็คือระยะอาร์คที่เหมาะสมนะครับลองดูระยะอาร์คที่เหมาะสมก็คือ ระหว่าง ลวดเชื่อมกับปลายลวดเชื่อมกับโลหะชิ้นงานนะครับระยะอาร์คที่เหมาะสมนะครับก็ยกสูงห่างจากชิ้นงานเท่าไหร่ยกสูงห่างเท่ากับเส้นผ่าศูนย์กลางของลวดเชื่อมลวด 2.6 ก็ยกสูงระยะอาร์คเท่ากับ 2.6 มิลนะครับ ทดลองอาร์คเลยครับ ผู้ปฏิบัติเมื่อระยะอาร์คได้ที่เหมาะสมก็ยกสูงเท่ากับเส้นผ่าศูนย์กลางของลวดนะครับถ้าลวด 2.6 ก็ยกสูงประมาณ 2.6 ถ้า 3.2 ก็ประมาณ 3.2 มิลนะครับนี่คือระยะอาร์คที่เหมาะสมในการเชื่อมนะครับ ครับ หัวข้อต่อไปก็คือการตั้งมุมของลวดเชื่อมที่ถูกต้องนะครับมุมลวดเชื่อมที่ถูกต้องโดยทั่วไปมุมงานควรอยู่ระหว่าง 90 องศานะครับอันนี้เราใช้ฉากวัดให้ดูจริงๆในทางปฏิบัติไม่จำเป็นต้องใช้ฉากวัดนะครับ ต่อไปมุมที่2ก็คือมุมงาน มุมงานโดยทั่วไปควรอยู่ประมาณ 65-75 องศานะครับ สาธิตเลยนะครับเมื่อมุมงานได้เราก็ทำการเชื่อม แนวเชื่อมไปเลยครับ นะครับ นี่ก็คือมุมของชิ้นงานนะครับ โดยทั่วไปนะครับ ครับถัดไปก็ เป็นการควบคุมความเร็ว ให้ถูกต้องและสม่ำเสมอนะครับลองสาธิตเลยนะครับ ความเร็วในการเดินลวดเชื่อมไม่ควรช้าหรือเร็วเกินไปนะครับทางนี้ควรสัมพันธ์กับ กระแสไฟและความหนาของชิ้นงานนะครับ สูงไปก็ไม่ดีเร็วเกินไปไม่ดีต่ำเกินไปก็ไม่ดีนะครับ ควรให้สัมพันธ์กระแสกับความหนาของชิ้นงานนะครับ องค์ประกอบในการเชื่อมต่อไปเราก็มาดูตัวอย่างในงานเชื่อมในการปฏิบัติจริงนะครับ ในเรื่ององค์ประกอบก็มีในเรื่องของการเลือกลวดเชื่อม การตั้งกระแสไฟ ระยะอาร์ค มุมลวดเชื่อมแล้วก็ความเร็วนะครับใน 5 องค์ประกอบต่างๆ ตัวนี้นะครับ มาดูสาธิตงานจริงนะครับ ครับอันนี้ก็คือการลงปฏิบัติงานจริงในไซต์งานก่อสร้างนะครับ ลักษณะการเชื่อมเสาไอบีมต่างๆนะครับ ของช่างผู้ปฏิบัติงานนะครับ